รีวิวให้ชมอีกหนึ่งรุ่นนะคะ รุ่นนี้เป็น รุ่นไซส์น้องเล็กสุดนะคะของรถสไตล์สามล้อ แต่ว่าไซส์เล็กแบบนี้นะคะ ทางร้านก็ยังให้มอเตอร์ถึง 600 วัตต์ บางลูกค้าบางท่านสอบถามมาว่า ทำไมร้านนู้นขายถูกกว่าทำไมร้านนู้นราคาไม่เท่าหน้าตาเหมือนกันเลย คือรถไฟฟ้าสามล้อนะคะ หน้าตามันจะคล้ายๆกัน ถ้าไม่ได้แบบเป็นรุ่นใหญ่หรือทรงที่แปลกแตกต่างไปเลยนะคะ อย่างเช่นรุ่นสไลด์หรือว่ารุ่นสามล้อเบาะเดี่ยวแบบนี้จะมีเยอะมากในท้องตลาดนะคะ ซึ่ง สิ่งที่มันแตกต่างกันทำให้ราคาต่างกันนั่นก็คือคุณภาพของวัสดุที่ใช้ภายใน ซึ่งบางครั้งลูกค้าไม่สามารถ เช็คได้ด้วยตาเปล่า หรือว่ามองได้ด้วยสายตาของตัวเองนะคะ แต่ที่หลักๆเลยที่เห็นชัดเลยก็คือมอเตอร์นะคะ ของรถที่ร้านจะถ้าเป็นสามล้อมอเตอร์จะเริ่มต้นที่ 600 วัตต์เท่านั้นเลยนะคะ ที่เรานำมาเลือกขายให้ลูกค้าต้องบอกต้องขีดเส้นใต้คำว่า 600 วัตต์เริ่มต้นเท่านั้นจะไม่ขายมอเตอร์ที่มีกำลังวัตต์น้อยกว่านี้ ลูกค้าบางท่านก็ถามว่า ของร้านนู้น ร้านไหนก็ไม่รู้นะคะ มอเตอร์ 500 วัตต์ถูกกว่า 1,000เราก็บอกเอาถ้าลูกค้ามองความต่างแบบนั้นถูกกว่า 1,000ใช่ แต่ถ้าวันนึงลูกค้าใช้ไปแล้วไม่ประทับใจกับมอเตอร์ 500 วัตต์ จะ up ขึ้นมา 600 วัตต์ที่ลูกค้าบอกว่ามันต่างกันแค่ 100 วัตต์ แล้วทำไมห่างกันตั้ง 1,000เนี่ยนะคะ พอเวลาไปเปลี่ยนเนี่ยลูกค้าต้อง ซื้อมอเตอร์ใหม่ นะคะ ค่าช่างเผลอๆต้องเปลี่ยนกล่องวงจรด้วยเพราะมันไม่ support กัน ฉะนั้น ร้านมีประสบการณ์ในการขายจึงรู้ว่ามอเตอร์ 500 วัตต์ไม่เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตจริง ลูกค้าบางท่านเถียงแม่ค้าก็มีว่าเอา 500 วัตต์ก็พอแล้ว save ไป 1,000เพราะว่าไม่ได้ขึ้นเนินไม่ได้ขึ้นสะพานไม่ได้อะไรเลย แล้วไม่แบกของหนักด้วยใช้งานคนเดียว ทางเรียบอย่างเดียวเลย ไม่ซีเรียสอยากได้ 500 วัตต์ แต่พอถึงเวลาตัดสินใจซื้อไปจริงๆแล้วอะค่ะ บางครั้งเราไม่รู้เลยว่าเราจะต้องไปใช้งานนะคะ ในพื้นที่แบบไหนจะต้องขึ้นสะพานหรือเปล่า หรือว่าจะต้องมีความจำเป็น ขนของเยอะหรือมีคนนั่งซ้อนเยอะ แล้วขึ้นสะพานจะทำยังไง พอไปถึงณตอนนั้นลูกค้าก็จะย้อนกลับมานึกถึงคำพูดแม่ค้าว่า1,000เดียวเอง แต่ว่ามันคุ้มค่าเผื่อการใช้งานแล้วการใช้งานเนี่ยใช้ได้จริงขึ้นเนินได้จริงนะคะร้าน test เองที่ 45 องศาเป็นทางภูเขาเลยนะคะ ยาว 200 เมตร โดยที่ไม่หยุดพักมอเตอร์เลยนะคะ รอบที่ 1 คือไม่หยุดพักเลย มอเตอร์ไม่อืดสามารถไปต่อได้ยาวๆเกิน 200 เมตรแต่ทางมันสิ้นสุดแค่นั้น กรณีที่ 2 คือหยุดพักระหว่างเนิน ถ้าโดยส่วนใหญ่ทั่วไปเวลาเราใช้เราไม่มั่นใจกับกำลังมอเตอร์พอเราหยุดพักระหว่างเนินนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาคืออะไรบิดไม่ขึ้นแล้วเพราะว่ามันเป็นกลางทางถูกไหมคะถ้ามอเตอร์มันน้อยๆแต่ถ้าเป็นมอเตอร์600วัตต์ปุ๊บนะคะพอเราหยุดพักที่กลางทางเราสามารถบิดต่อได้เลยโดยที่เราไม่ต้องส่งกำลังหรือส่งตัวหรือไม่ต้อง take off เหมือนเครื่องบินที่จะต้องวิ่งมาไกลๆเพื่อที่จะพุ่งขึ้นเนินไม่ต้องเลยสามารถบิดออกตัวได้ระหว่างทางที่เราจำเป็นจะต้องเบรก อันนี้คือข้อดีของมอเตอร์600วัตต์600วัตต์ต่างกัน100วัตต์กับ500วัตต์หรือบางที่ให้ลูกค้าแค่350วัตต์เท่าจักรยานไฟฟ้าเลยแต่ใส่มาในร่างของสามล้อลูกค้าก็ไม่รู้ นะคะ ข้อแตกต่างของมันแค่100วัตต์ที่ลูกค้าเอามาต่อรองแม่ค้าเนี่ย มันเป็นเรื่องของกำลังเรื่องรอบในการขึ้นเนินการรับน้ำหนักมันไม่ได้เพิ่มความเร็วความเร็วมันอาจจะพอกันหรือ drop หรือต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าหัวใจสำคัญหลักๆของการใช้งานจริงอ่ะมันจะเป็นเรื่องของกำลังนะคะในการขึ้นเนินอ่ะอันนี้ก็มากลับมาดูรีวิวนะคะพูดออกไปซับ ไกลเว่นเวอร์มากเลยเพียงแต่จะย้ำให้ลูกค้าฟังอีกครั้งว่าของที่ร้าน600วัตต์เต็มนะคะขายแบบไหนก็บอกแบบนั้นจะไม่มาหลอกลูกค้าว่า600วัตต์แต่พอวันนึงลูกค้าจะเปลี่ยนหรือไปซ่อม เปิดเข้ามาข้างในกล่องวงจรก็ไม่ใช่มอเตอร์ก็ไม่ใช่นะคะกลายเป็นว่าหาอะไหล่ไม่ได้อีกนะคะ อันนี้หน้าจอนะคะก็เหมือนสามล้อหลายๆรุ่นที่รีวิวไปนะคะก็คือกดสายฟ้า2ครั้งไฟหน้าจอจะติดขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องเสียบกุญแจหรือว่าเราจะพกกุญแจเราเสียบก็ได้นะคะอันนี้ก็หน้าจอติดครบเรียบร้อยมีไฟหน้านะคะไฟเลี้ยวนะคะครบหมดนะคะ เกียร์3 speed ถอยหลังเดินหน้านะคะมีครบทุกอย่างเลย ครบตามที่สเปคสามล้อไฟฟ้าจะต้องมีนะคะเพียงแต่ ขนาดจะกระทัดรัดขึ้นแต่ก็ยังคงรับน้ำหนักได้เยอะเหมือนเดิมสูงสุดถึง300กิโลกรัมก็คือผู้ใหญ่2คนนั่งซ้อนกันได้แล้วก็ จะคล่องตัวกว่าเข้าในพื้นที่แคบได้ดีกว่า นะคะก็คือวงเลี้ยวไม่เยอะก็คือนั่งไปมันจะรู้สึกกระฉับกระเฉงกระทัดรัดพอดีเลยแล้วที่สำคัญราคากระทัดรัดด้วยค่ะก็ยังคงมีพื้นที่เก็บของนะคะตะกร้าหน้า ตะกร้าหลังให้ลูกค้าได้เก็บของจริงๆตรงกลางที่วางแบบมีช่องว่างนะคะเปิดเก็บของได้อีกมีกุญแจล็อกเรียบร้อยเลย วงล้อนะคะ14นิ้วนะคะทุกคันที่ทางร้านเอามาขายทุกคันเลยนะคะทุกคันในร้านไม่ว่าจะเป็นรถเด็กรถผู้ใหญ่ อันดับแรกที่เราจะพิจารณาก็คือสินค้าที่เรามาขายจะต้องมีอะไหล่ ตลอดไปใช้คำว่าตลอดไปนะคะคือไม่มีว่าพอรถรุ่นนี้เลิกผลิตแล้วไม่ได้ขายแล้วหาอะไหล่ให้ลูกค้าไม่ได้เราหาให้ได้นะคะฉะนั้นรถที่เราขายมีอะไหล่ทุกชิ้นทุกชิ้นส่วนเลยไม่ใช่ว่า ถามตรงนู้นก็ไม่มีตรงนี้หัวใจหลักๆของมันก็มอเตอร์เห็นไหมคะมอเตอร์กล่องวงจร แบตเตอรี่มีหมด ส่วนประกอบส่วนอื่นๆนี่คือ standard มีแน่นอนอยู่แล้วพวกเบรกคันเร่งจอนะคะ กุญแจ ไฟเลี้ยว ไฟขาดทำยังไง เปลี่ยนหลอดเองได้เปลี่ยนเลยค่ะ ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ซื้อใหม่ไม่แพงมาก ลูกค้าของที่ร้านจะได้สิทธิ์สั่งซื้ออะไหล่ทุกชิ้นส่วนในราคาที่แบบว่าเอาไปขายต่อก็ได้อะนะคะ อันนี้สิทธิพิเศษเฉพาะลูกค้าที่สั่งอะไหล่กับร้าน คือเป็นลูกค้าที่ซื้อรถจากร้านไปก็จะสั่งซื้ออะไหล่ได้ในราคาพิเศษ หรืออีกกรณีลูกค้าหาได้ถูกกว่า ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ปรึกษาได้อีกด้วยนะคะ ไม่จำเป็นต้องซื้ออะไหล่ขอแค่ซื้อของกับเรา ซื้อสินค้าร้านเรา แต่ว่าไม่อยากซื้ออะไรร้านเราเราก็ไม่ว่าปรึกษาได้นะคะ ช่างก็จะแนะนำว่าได้ไม่ได้ใส่ได้ไหมใช้งานได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือปรึกษาได้ตลอดเลยสายชาร์จ ครบอะค่ะ นี่ก็รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะรีวิวเรื่อยๆนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นพัฒนาการของรถสามล้อไฟฟ้า แล้วก็ราคาที่มันถูกลง จนถึงสามารถใช้งานได้จับต้องได้ผู้สูงอายุ จะว่าไปคือเด็กก็ใช้ได้ แต่เด็กใช้งานเนี่ยก็อยากให้อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ การแนะนำใช้งานรถไฟฟ้าที่ถูกต้อง เนื่องจากมันก็มีในเรื่องของความเร็ว สุดท้ายแล้วยังไงแม่ค้าก็เป็นห่วงนะคะ ลูกค้าที่เป็นเด็ก แล้วก็ในบางพื้นที่นะคะ รัศมี 200 กิโลเมตรจากร้าน ทางร้านจะจัดส่งเอง โดยมีผู้แนะนำการใช้งานให้ด้วย บางครั้งค่าส่งที่เราไปเองเนี่ยแพงกว่าส่งขนส่งอีก แต่ว่าเราก็อยากไปแนะนำให้ลูกค้าใช้งานได้ แล้วก็มั่นใจกับการบริการของทางร้านนะคะ ว่ามีคนแนะนำให้ขับได้ไม่ได้ไม่ต้องกลัวเลย สั่งเข้ามาค่ะ ในรัศมี 200 กิโลเมตรจากกรุงเทพดีกว่านะคะ เราก็ไปส่งให้ฟรี ลูกค้าไม่ต้องคำนวณเลยว่าต้องเพิ่มค่าส่งเท่าไหร่ จ่ายปลายทางต้องบวกกี่เปอร์เซ็นต์ หรือใครจะไปเก็บอะไรเพิ่มซื้ออุปกรณ์อะไรเพิ่มคือไม่มีแล้ว ทุกอย่างราคาที่ร้านแจ้งคือเน็ตสุดแล้ว ไม่ต้องมีอะไรเพิ่มแล้วนะคะ ยกเว้นกรณีชำระด้วยบัตรเครดิตเท่านั้นนะคะ ร้านมีรับบริการชำระด้วยบัตรเครดิตนะคะ ผ่อนได้หมดเลยนะคะ ผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตได้นะคะเงื่อนไขการใช้บัตรเครดิตสามารถโทรสอบถามได้ตามเบอร์ในภาพนะคะ หรือว่าทักข้อความถามได้ค่ะ ทีนี้เราก็จะให้ดูอันนี้คือแม่ค้ารีวิวเองนะคะ แล้วก็จะขับไปให้ดูด้วย อันนี้ใช้ speed 1นะคะ speed 1ไม่แน่ใจจะเห็นชัดไหมนะครับ จอมันกระพริบอยู่ speed 1อันนี้ออกตัวคันเร่งไฟฟ้านะคะ บิดนิดเดียวนะคะ นิดเดียวจะเห็นว่าแค่นิดเดียว แค่นิดเลย แค่จะไม่ขยับข้อมือเลยรถมันก็จะออกอย่างนิ่มๆ ถ้าลูกค้าสะบัดหรือบิดข้อมือเยอะมันก็จะออกพุ่ง แล้วก็จะเกิดความกลัวในครั้งแรกที่จะใช้งาน แต่ว่าให้ลืมการขับขี่แบบรถมอเตอร์ไซค์ไปก่อนเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะใช้ความเร็วขึ้นเรื่อยๆ ในจอไม่น่าจะเห็นนะคะ ติดแดด แต่จะเห็นความเร็วที่วิ่งนะคะ แล้วก็ความเงียบของรถก็คือจะไม่มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เหมือนอุปกรณ์ไม่แน่นที่ได้ยินคือข้างหน้าตะกร้า ไม่ได้กดลงไป นี่นะคะอันนี้พื้นเอียงนะคะ ไม่คว่ำนะลูกค้านี่แม่ค้าขับมือเดียวนะคะ ไม่คว่ำนะคะนี่ถ้าเกิดว่ามองด้วยตาเปล่าองศาพื้นตรงนี้เอียงมาก แล้วก็จะชอบให้ลูกค้ามาเทสตรงนี้เพื่อให้มีความมั่นใจว่าสำล้อไฟฟ้ามันไม่ได้คว่ำเหมือนที่ลูกค้าคิดนะคะ จุดศูนย์ถ่วงมันดีค่ะ โอเค ให้ดู รอบๆนะคะ ความเร็วในการขับ อันนี้เกียร์1นะคะ speed จะอยู่ที่ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เบรกใช้ได้ทั้งหมดเลย เบรกมือ เบรกเท้านะคะ ก็เป็นการ รีวิวขับคร่าวๆนะคะ ลูกค้าสามารถมาทดลองสินค้าได้นะคะ ที่ร้านหรือว่าโทรสอบถามสเปคได้ หรือลูกค้าตัดสินใจแล้วอยากได้ทรงเนี้ย แต่ เอาไปส่งทดสอบแล้วไม่ตรงกับที่แม่ค้ารีวิวไว้นะคะ ก็ไม่ต้องรับสินค้าค่ะ ไม่ต้องชำระเงิน บอกให้ยกกลับเลย ไม่ตรงเหมือนที่ลงโฆษณาไว้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวจะรีวิวรุ่นอื่นให้ดูเรื่อยๆ เป็นการตัดสินใจนะคะ สวัสดีค่ะ